มาต่อกันที่เรื่องราวของไอดอลคนนี้กันบ้างค่ะ นอกจากจะมีทั้งผลงานเพลงทั้งเดี่ยวแล้วก็กลุ่มที่สุดปังแล้วค่ะสำหรับหนุ่ม Kai วง EXO หรือว่า Kim Jongin ศิลปินนักร้องแดนเซอร์แล้วก็นายแบบชาวเกาหลีใต้คนดังวัย 27 ปี แล้วก็ยังสุดปังแล้วก็เนื้อหอมสุดๆในหมู่แบรนด์สินค้าทั้งฝั่งตะวันตกแล้วก็ฝั่งตะวันออกเพราะว่าล่าสุดค่ะเขาคนนี้ก็ได้รับแต่งตั้งให้เป็น muse ของแบรนด์ Bobbi Brown คนแรกของภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกหลังจากที่เมื่อหลายปีที่แล้วก็ขึ้นแท่นเป็นชายหนุ่มคนแรกที่เป็น muse ของแบรนด์นี้ค่ะงานนี้นอกจากเหล่าสาวกแฟนผลงานจะร่วมยินดีกับ Kai ที่ได้ขึ้นแท่นเป็น muse คนแรกของเอเชียของแบรนด์ Bobbi Brown แล้วค่ะแฟนๆยังชื่นชมอย่างมากที่ทางแบรนด์นำเสนอภาพของ Kai ออกมาในสไตล์หนุ่มทันสมัยเซ็กซี่ที่ดูแลตัวเองในขณะเดียวกันยังคงเคารพแล้วก็เชิดชูเอกลักษณ์ผิวสีโทนน้ำผึ้งของ Kai ออกมาได้อย่างเด่นชัดไม่พยายามที่จะเปลี่ยนสมัยนิยมจนนายแบบดูไม่เป็นตัวของตัวเองค่ะในขณะที่ Kai บอกว่าเหมือนกับฝันที่การได้เป็น Asian Muse คนแรกของแบรนด์ดังในขณะที่ชูปรัชญาให้ความสำคัญกับความงามตามธรรมชาติความเป็นปัจเจกบุคคลแล้วก็ความเชื่อมั่นถึงการเข้าถึงตัวตนของเขาเป็นอย่างดีอีกด้วยค่ะ เรียกว่ามีผลงานให้ติดตามกันอย่างมากมายค่ะไม่ว่าจะเป็นผลงานเพลงหรือว่าผลงานด้านแฟชั่นนั่นเองค่ะ